เดี๋ยวโชคให้ดู อันนี้เราเรียกว่าจมน้ำ อันนี้เราเรียกว่าพี่เห็นเหมือนชั้นหินไหม ลงบันไดเลื่อน เห็นไหมครับ จมดินไหม เห็นไหมครับเนี่ยบันไดเลื่อนลงมาเป็นชั้นหินไหมจมดิน จมดินคือสุสาน คนตายคือถูกฝัง แสดงว่าเล่นกับจิตใต้สำนึกไหม ดังนั้นฮวงจุ้ยพิฆาต พี่สาวเห็นยังเวลาพี่สาวไปห้าง จะเป็นร้านค้าเราสังเกตหมดไหม มันจะมีนัยยะพวกนี้ถามว่าตลาดไม่รู้ ฮวงจุ้ยตลาดอะโลกทัศน์แคบ แต่นี่เป็นฮวงจุ้ยสากล แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า หนังสือฮวงจุ้ยเล่มนี้เป็นเล่มแรกและเล่มเดียวในเมืองไทยที่ตีแผ่ฮวงจุ้ยสากลได้อย่างละเอียดและใช้งานได้จริงทุกอย่าง มันขายดีมากขาดตลาดแค่นั้นจบ และที่นี่ก็ไม่ได้ขาย ช่วงมีหนังสือวาง ซี เอ็ด ในอินเยอะนะ บอกไว้ก่อน อันนี้ก็ให้ดูว่าฮวงจุ้ยที่เราเรียกว่าฮวงจุ้ยสากลที่เขาใช้กัน แต่ฮวงจุ้ยตลาดอะไม่ค่อยดันมาสากล เพราะดันสากลอะเวลาการจัดพวกนี้มันแพงไหม มันต้อง interior มันต้องบิวมันต้องใช้ต้นทุนทุกอย่าง แต่ไม่รู้เลยว่าเป็นเคส ยิ่งคนไม่รู้ในเรื่องเขาใช้วิชาขึ้นมา อันนี้เป็นฮวงจุ้ยสากลแล้ว แล้วเป็นฮวงจุ้ยจริงๆ แต่เป็นฮวงจุ้ยคนเป็น เพราะคนเป็นต้องเห็น เล่นกับจิตใต้สำนึกโดยตรงเลย นี่คือฮวงจุ้ยคนเป็น แต่ไอเดียพวกนี้สินแสตลาดดึงระดับตัวเองขึ้นมายาก และต้นทุนที่ลูกค้ารองรับอะไม่ไหว ในการจัดฮวงจุ้ยพวกนี้คือการตกแต่งการบิ้วสถานที่ ทุกวันนี้เวลาพี่ไปห้างไปอะไรก็แล้ว แต่พี่ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ น้ำสูงดินสูง แต่สมัยก่อนจัดเป็นเถื่อนจะเล่นอะไรแค่ปลายแหลมทิ่มแทง แต่ทุกวันนี้เป็นไงบ้าง คุณสมบัติจมน้ำและจมดินเห็นไหม ห้างทุกห้างในเมืองไทยจัดหมด แล้วสิ่งที่ต้องการจะสื่อให้เห็น นี่คือฮวงจุ้ยสากลเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ทำไมฮวงจุ้ยตลาดบ้านเรามาอย่างนี้ไม่ได้ หนึ่ง ลูกค้าอย่างเราบ้านเรานะครับ ทุนไม่ถึง นอกจากห้างหรือองค์กรใหญ่ กับอะไรรู้ไหม วิชาพวกนี้สินแสขายอะไรไม่ได้ เพราะเคสมันอยู่ในรูปแบบพวกนี้อยู่แล้วจริงไหม แต่ถ้าเป็นฮวงจุ้ยตลาดล่ะ จัดอย่างเงี้ยหลายตังค์ แต่ถ้าเป็นเคสฮวงจุ้ยตลาดล่ะไม่กี่ร้อย ไม่กี่พัน ไม่กี่หมื่น ลูกค้าเข้าถึง แล้วกูก็ได้กำไรด้วยจากพวกนี้ด้วยจริงไหม มันก็กลายเป็นทักษะที่มันง่าย อันนี้ต่างหากที่อยากให้เห็น และสินแสตลาดจึงเรียนรู้แค่อะไรมะ กูได้ผลประโยชน์ซ่อนรูปจากการดูฮวงจุ้ยอะไรได้อีกบ้าง ก็คือการจัดเคส หลายสำนักใช้ในการขายเคสแล้วได้กำไรมากกว่าค่าดูฮวงจุ้ย ลองไปศึกษาดูแล้วว่าจริงไหม ต่อไปข้อที่สาม ฮวงจุ้ยชั้นสูง คือฮวงจุ้ยพิฆาตกิเลสตัณหาลูกค้า คือฮวงจุ้ยที่พิฆาตกิเลสตัณหาของลูกค้า พูดง่ายๆเลยคืออะไรรู้ไหมครับ จับความต้องการของลูกค้ามาเป็นตัวประกันแล้วเชื่อ มันก็คือฮวงจุ้ยธุรกิจนั่นแหละ อันนี้เป็นฮวงจุ้ยคนเป็น อย่าลืมนะฮวงจุ้ยตลาดเน้นรูปลักษณ์ ฮวงจุ้ยสากลเน้นจิตใต้สำนึก แต่ฮวงจุ้ยชั้นสูงที่เราเรียนกันที่โชคยกตัวอย่างในการแก้ปัญหางานตัวอย่างที่ให้ดูเยอะๆสังเกตไหมครับ นั่นเราเรียกว่าฮวงจุ้ยพิฆาตกิเลสตัณหา หน้าที่โชคคืออะไรไหมให้ลูกค้าสำเร็จอย่างที่เขาปรารถนาเลย ถ้าเขาต้องการลูกค้าก็ทำให้เขามีลูกค้าเลย ดังนั้นมันเป็นฮวงจุ้ยที่อะไรรู้ไหมครับ เน้นความสำเร็จ แล้วสิ่งหนึ่งโชคยังยืนยันเหมือนเดิม โชคเป็นสินแสคนเดียวในเมืองไทยนะ ที่รับประกันความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกงาน แม้แต่พวกพี่มาเรียนกับโชค โชคก็รับประกันว่าพี่ต้องต้องนำไปใช้งานได้จริงและเก่งจริง เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โชคน้อยใจ ขอพูดด้วย พี่ทุ่มเทไม่จริงอ่ะ พี่มุ่งมั่นกันไม่จริงอ่ะ พี่ทำเหมือนแค่มานั่งเรียนแล้วมันก็ได้ได้ได้อ่ะ เพราะชีวิตพี่ใช้ชีวิตกันมาง่ายๆ แต่รู้ไหมเวลาโชคจะทำโปรเจกต์จะทำต่างๆนะครับ โชคทุ่มเทกันเยอะมาก กว่าโชคจะพี่ต้องคิดย้อนกลับนะ กว่าโชคสรุปให้พี่เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ได้ โชคต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วโชคก็เป็นคนเดียวที่เปิดที่สุดแล้วนะ ดังนั้นนะครับ โชคก็รับประกันพวกพี่แล้วพวกพี่นะครับ ตอนนี้ไม่อยากจะบอกว่าโชคจะเริ่มดันตัวเองแล้วเปิดตัวขึ้นเรื่อยๆ ปกติโชคอยู่ในรูนะ เวลาโชคเริ่มเปิดมาเรื่อยๆนะครับ คนก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ทุกวันนี้การจองคิวล่วงหน้ามันข้ามไปหลายเดือนแล้ว แล้วมันก็เต็มขึ้นจริงๆ ดังนั้นใครๆก็อยากจะติดตามโชคเยอะ ดังนั้นผลคืออะไรไหมที่นั่งมันก็จะไม่ค่อยพอ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะพวกพี่นะครับ ถ้ายังไงแล้วแต่ตรงไหนแล้วแต่มาซ้ำมาอัปเดตมาอัปเดตนะ เพราะโชคเป็นคนสอนสดไม่ได้มีคู่มือมาอะไรต่างๆนะครับคำพูดมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะดึงศักยภาพโชคมาได้แค่ไหน ในแต่ละรุ่นคือคำถาม พี่สามารถขอพี่ฤทธิ์ว่าวันนี้มีคิวว่างไหมมีโต๊ะว่างไหมก็จะกันให้ ที่โชคขยับมาให้ก็โชคคิดว่ามันน่าจะมีที่แต่เอาเข้าจริงเป็นไงบ้าง พี่ฤทธิ์พลาดรู้ไหมครับเดือนเดือนเดือนพฤศจิกเนี้ยทีมงานโชคไม่มีที่นั่งเลย เต็มห้องนี้หมดเลยแล้วไอ้ชิบหาย แล้วกูจะทำยังไง รับเต็มหมดแล้วแล้วค่อยมาบอกว่าอาจารย์คะลิศมีเรื่องสารภาพ แล้วสารภาพเหี้ยตอนนี้แล้วกูช่วยอะไรมึงได้ คืนเงินเหรอ แล้วจะเรียกคืนใครล่ะเดี๋ยวก็น้อยใจกันอีกเดี๋ยวหาว่าเลือกที่รักมักที่ชังก็ยาก ก็เลยต้องคิดว่า เดือนพฤศจิกาเนี่ยช่วยกูแก้ปัญหาหน้างานไปด้วย จริงๆมันมันมีปัญหาแน่เพราะคนมันเยอะขึ้นจริงๆคนมันเยอะขึ้นจริงๆดังนั้นมันก็กลายเป็นว่าเป็นปัญหาแล้ว ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องนั่นคืออะไรไหมครับเต็มพวกเต็มที่แต่พวกพี่ควรจะเต็มที่กับตัวเองไม่ต้องมาเต็มที่กับโชคนะควรเต็มที่ในการทุ่มเทเพื่อตัวเองเพราะสุดท้ายนะครับไม่มีใครมาเปิดโลกทัศน์แล้วมาทุ่มเทแล้วก็สรุปให้ได้ชัดเจนอย่างนี้หรอกนะอันนี้คือความเป็นจริง ดังนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ตอนนี้ย้อนกลับมาใหม่ฮวงจุ้ยตลาด จะเน้นความเชื่อและเน้นในเรื่องรูปลักษณ์ที่เป็นมงคลดังนั้นรูปลักษณ์ที่เป็นมงคลส่วนใหญ่นะครับแก้ปัญหาแค่สบายใจหน่อยรู้ไหม เนี่ยอยากแก้ปัญหานะเอานี้ไปตั้งเอานี้ไปไว้เอานี้ไปใช้ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นคำว่าเคล็ด โดยเอาวิชามาเลยรู้ไหมเป็นตัวประกันถ้าคุณไม่ทำตามนี้คุณจะอะไร ดวงบ้านดวงคนไม่เข้ากันนะครับทำอะไรไม่เจริญนะชีวิตจะชิบหายตกต่ำนะ สุดท้ายเอาวิชามาเป็นตัวประกัน ข่มขู่ แล้วสุดท้ายก็ใช้อะไรรู้ไหมถ้าจะแก้คุณต้องเอานี้ไปตั้งแล้วในการปลดล็อกในการปลดล็อกดวงคนดวงบ้านเป็นยังไงล่ะเงินทางนั้นไหม นั่นคือความจริงดังนั้นฝรั่งอ่ะที่มันรวยๆอ่ะมันไม่ต้องปลดล็อกดวงคนดวงบ้านไม่ยังรวยกว่าสินแสอีกแล้วที่สำคัญอ่ะสินแสตลาดเมืองไทยแปลกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมครับจนกว่าลูกค้า ล้มเหลวมากกว่าลูกค้าจุดยืนการศึกษาสังคมล้มเหลวกว่าลูกค้าเยอะมาก แล้วจะไปบอกว่าวันนี้ว่าจะมาทำให้พวกลื้อรวย แม่งแต่ตอนนี้ออกมาจ่ายค่าแท็กซี่ให้อาจารย์ก่อนได้ไหม มันก็ทุเรศเกิน ดังนั้นนะครับฮวงจุ้ยตลาดดังนั้นศึกษาศึกษาได้เพื่อรู้หลายๆแขนงแต่เวลาใช้ต้องเข้าใจหัวใจมันด้วยฮวงจุ้ยชั้นสูงเข้าถึงยากเวทีในการนำไปใช้น้อยมาก แต่มันยังนำไปใช้ได้ไหมอย่างสถานที่สำคัญเขาใช้อะไรไหมบิวอินทีเรียเป็นธาตุเลยแต่เราไม่ได้ก็เป็นภาพวาดได้ไหม เป็นภาพใส่กรอบแปะสีหรือไฟก็เป็นธาตุได้มันก็ได้เหมือนกันเราก็เรียกว่าฮวงจุ้ยตามงบ แต่มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ฮวงจุ้ยชั้นสูงที่เรียกว่าพิฆาตกิเลสตัณหาเนี่ยยาก แต่หลายๆอย่างงานฮวงจุ้ยที่โชคให้ดูไหมนั่นคือการแก้ที่อะไรเลยตรงใจเขา พูดง่ายฮวงจุ้ยตรงใจอ่ะ อันนี้ต่างหากแต่คราวนี้ย้อนกลับมาใหม่สมมุติห้องนี้เป็นอาคารพาณิชย์สมมุตินะ เปิดร้านข้างล่างขายอาหารข้างบนอยู่อาศัย โชคจะตีแผ่ให้ฮวงจุ้ยตลาดฮวงจุ้ยสากลและฮวงจุ้ยชั้นสูงใช้ยังไง พี่ครับฟังไว้เลยนะถ้าเป็นฮวงจุ้ยตลาด เจ้าของร้านเชิญสินแสมาแล้วสินแสเห็นปุ๊บนะ ตั้งเคล็ด เคล็ดหนีไม่พ้น ต้องเป็นเคล็ดจีน อ่าร้านค้าเหรอครับฮกลกซิ่วตั้งเป็นประธานก่อนเลยจริงไหมเวลาไปร้านอาหารหลายๆร้าน ก็จะเจอฮกลกซิ่วเทพสามองค์เห็นไหมครับ ตั้งไว้ก่อนเลย รู้ไหมครับเคล็ดฮวงจุ้ยตลาดหรือวิชาฮวงจุ้ยตลาดไม่เคยให้โทษ ถ้าโทษของเคล็ดฮวงจุ้ยตลาดมีแค่เรื่องเดียว ถูกหลอกซื้อแพง ถูกซ่อนกำไรไว้เยอะ นึกภาพออกไหมครับ มันไม่ได้เป็นเคล็ดที่ทำให้คนน่ะแย่หรือต่างๆดังนั้นเคล็ดฮวงจุ้ยตลาดคือการตั้งเคล็ดในร้านค้าร้านนี้ให้กลายเป็นว่าเนี่ยฉันจัดฮวงจุ้ยแล้วร้านนี้จะต้องดีแต่ถามว่ามันทำให้ลูกค้าอยากซื้ออยากกินอาหารร้านนี้เพิ่มขึ้นไหม ไม่ แต่มันสามารถตั้งออกมาแล้วเจ้าของก็ได้มงคลด้วยไหม ลูกค้าก็ได้มงคลด้วยไหม ได้เหมือนกันดังนั้นมันเป็นเคล็ดที่ไม่ได้ให้โทษแต่มันไม่ได้อะไรรู้ไหม ได้กิเลสตัณหาลูกค้า ทำให้อยากกินอยากสั่งเยอะ หรือดึงดูดให้คนเข้ามาเพราะการจัดการในต้นเหตุปัญหาที่แท้จริงของบรรยากาศร้านและรสชาติอาหารนั่นคือตัวขายแรกยังไม่ได้ปรับแก้เลยจริงไหมแค่ตั้งเคล็ดอย่างเงี้ยนะครับดังถ้าตั้งเคล็ดแล้วดีจริงนะครับประเทศจีนนะแจกฮกลกซิ่วทุกบ้านไปหมดแล้วจริงไหม แล้วก็รวยกันหมดแล้วล่ะ นั่นคือความเป็นจริง ดังนั้นนะครับดังนั้นเคล็ดฮวงจุ้ยตลาดฮวงจุ้ยตลาดจึงใช้ในเรื่องการอะไรรู้ไหมขายในความเป็นรูปลักษณ์ ดังนั้นนะครับเวลาเราจัดร้านค้า เราสามารถตั้งเคล็ดต่างๆตามที่ฮวงจุ้ยตลาดบอกได้ไหมได้เพราะร้านค้าร้านนี้ก็ไม่มีโทษ แล้วเคล็ดที่มาตั้งสังเกตที่พวกพี่ซื้อหรือสินแสให้ขายให้ไม่ได้เป็นเคล็ดที่ที่อะไรเลยพิฆาตลูกค้าเลยเห็นไหม ไม่ได้เป็นเคล็ดที่พิฆาตลูกค้าเลยแต่เป็นเคล็ดที่อะไรรู้ไหมกระตุ้นมงคล ลูกค้าเห็นก็เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเห็นวัดจีนศาลเจ้าจีนก็มีอย่างนี้ไหม มี ปีปีเสียปีซิ่วอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ก็มีตั้งเยอะแยะไหมบางคนตั้งน้ำตั้งเป็นคู่ตั้งตัวเดียวตัวอะไรก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่โดยความเชื่อ แต่ ถ้าเป็นร้านอาหารอาศัยอยู่ข้างบนจัดเคล็ดฮวงจุ้ยตลาดไม่ได้ให้คุณโทษไม่ได้ให้คุณโทษต่อผู้อยู่อาศัยและกระตุ้นร้านค้าแต่ถามว่าตั้งออกมาแล้วถ้าตั้งให้ดีมันก็สวยแล้วก็ดูน่าเชื่อถือแล้วมันก็ดูดีขึ้นมาได้ไหมได้ แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาในใจคนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง แต่ถ้าตั้งออกมาแล้วมันดูดีได้ไหมมันดูดีได้นั่นคือความเป็นจริง ตรงกันข้าม พี่บอกว่าพี่อยากไม่ใช่ฮวงจุ้ยตลาด พี่อยากเป็นอะไรรู้ไหม พี่อยากเป็นฮวงจุ้ยสากล พี่ครับ ฟังไว้ก่อนนะครับ ร้านค้าร้านนี้แล้วอยู่อาศัย พี่จะจัดเป็นฮวงจุ้ยสากลไม่ได้ ฮวงจุ้ยสากลใช้การกระตุ้นจิตใต้สำนึกจริงไหม แถบไฟถือว่าเป็นร้านธรรมดา ถ้าพี่จะบิ้วให้มันกลายเป็นเหมือนห้างอ่ะ เข้าใจไหมครับ ต้นทุนมันแพง ถ้าจะมาซ่อนลายน้ำทำทุกอย่างมันแพง อย่างมากก็อะไรไหมติดภาพน้ำ ใช้สีท่า